สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
มาค่ะบันเนสิพาพี่น้องแล้วค่ะไปเก็บปลาเนี่ยส่วนลายจะเป็นปลาขาวปลาสูตรอีหยังเนี่ยเนาะเต็มเลยค่ะพุ่นนะ ล่างบ่อเลยได้ปะเนี่ยค่ะบ่อหม่องสุดท้ายแล้วเก็บบักหอยไปแล้วได้บ่อันนี้มาเก็บอันยังก็ ปลาปะเนี่ยค่ะ มา เอาเลยนี่อู้บักขาวบ่
เอาหอยน้ำไม่เด้อนะ
หือ
เห็นมันหอยนะ
เห็น บักหอยเก่าคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าเครื่อง นอกก้อนค่ะพี่น้อง อันนี้ล่ะเสริมสิลุยป่าแล้วเด้อบัดนี้พุ่นนอนองลงอยู่ โอ้โหบอก นี่ ปลาสูตรค่ะสดสด
สูตร
อืม ตายตายตาย อืม ไปน้ำกันหมดเลยรอบนี้
นี่เงียบเงียบยื่นเอาแม่เติมมันน่ะ
โอ้โหโอ้
เนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ปากกาไงเนี่ย
กายใหญ่บ่น่ะ
พูดนะ
อืม
ไปได้เบิ้งตอนแขนเด้อพี่น้องเบิ้งตอนจับเอารถเนี่ยเอา
ตัวนึงอ่ะ
นี่
อันนี้อีกตัวนึงอ่ะน่ะ
ฮึบ อยู่ปะ อืม ปลาสูตรค่ะส่วนหลายฮึบ เต้นดงเด้งดงเด้งดงเด้งนึกว่าเป็นปลาคอเนาะบ่แม่นเนาะ ส่วนหลายปลาสูตร <laughs> ปลาสูตรสดๆค่ะหลายหลายดิ่ง
ออก
เอา เออนี่นะบักหอยกับหลายอยู่เด้ มันไปขาเครื่องก้อนดิก็จะลุยนี่เลย
ไปยัง
ได้บักหอยเฮ้ยปั่นพื้นซีเมนต์ มันนั่นว่าป่าป่าซิเบรี่เส้นซิรี่ยุ่ใส่นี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 ่ นี่ นี่วิธีจับปลาออกละโอ้โห
โอ้ไปยัง ไป
นี่คือปลาอะไรอ่ะ ดูสิ ปลายังปลาบูไง เสือละไปเสือละ อืม นี่ หลายอยู่ได้พี่น้องก็ว่านี่ปลาบูไง ค่ะเห็นปะ อืมอืมอืม อืมอืมโอ้ยไปข้างหลังละ อืม ตาเป็นเป็นสิต้องเลี้ยงปลาบูด้วยเนี่ย อืม อะไร อืม ไปกวดนี้
ไปละไปไปละปะเขา
อืมอืมอืมโอ้ไปสาปากกันนะอยากให้พี่น้องเห็นหลายๆเว้ย
บ่มาครับต้องสาว
สิอยู่ได้สักไหน ว่า ไม่น้อยก็หน่อยหลงอยู่ที่ละเนาะ โอ้ปากปากง่ายนี่แหละหมดเจ้าว่าน บ้าวเบียวว่าอย่างก็ปากจระเข้สั้น
บัวบัวอยู่ติ
บ้านบุบัวน่ะนี่แค่ปากปากคู่นึงเอ้ย ปากตะเพียนไงนะคะ หล่นละ เอาโอ้นี่เด้จระเข้เพิ่นน่ะ บอนบัวบัวบัวอยู่น่ะ
นี่ว่ะ
พี่น้อง อืม เอานอนนี่หันกัน มาตามมาเลย ตาม มาบ้านเนี้ยตากมาตัวเนี้ย นี่ คู่หนึ่ง ค่ะ งามนี่ โอ้ปลาสูตรขอป่าน้อยบ่เหลือ กูน่ะ
นี่
พี่น้อง
สูตรเขามาแข็งดิ
ประเดี๋ยวเขาว่าปลาขาวหัวแข็งบ่แม่นปลาสูตรล้วนๆต้องคอยได้ป่ะ
โอ้โหแม่นเป็นประสูตร
โอ้ปลาขาวอีไทยเนี่ยเลยเนี่ยโอ้ขาวหัวแข็งไง โอ้ ไม่เคยเห็นมาเบิ้งมาเบิ้ง ตัวแบบงี้ไง กูน่ะ โอ้ถือว่าได้เบิ้งป่าบ่แม่นป่า บ่แม่นป่าพ่อป่าหยังก็ได้เบิ้งป่าสวยหลาย เก่งอยู่เด้อ
โอ้เขาหัวแข็งอ่ะ
ขาวหัวแข็งไงกูน่ะ อืม ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นโอ้ มาเบิ้งอันนี้
แม่นเป็นประสูตรเหรอ
โอ้ยมาอยู่มาอยู่มันโตไงมันโตไงมันโตไง
โอ้ปากปากด้วยเนี่ย
โอ้ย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 
แม่นหมดเลย
หาตองก่อน
นี่ต้องนะ
ไม่เอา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 เติมเรียกดังต้อมเจียม
เอาคุบ
นี่สาม
แม่นพี่
นี่แหละ ไล่จระเข้บ้าเบี้ยว
โอ้
เจอกัน สี่นี่โอ้ สี่
นี่
อืมโอ้นั่นแหละหนังเต้นดี
เอาขึ้นโค้ไปก่อน
หนังเต้นดี อ่าสวยแท้ตามปีเพิ่นบ่เสือสะ
สวยบ่ที
นี่ อืมอ่า นี่ เก่งแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปข้างหน้าเติม
โอ
เขาหัวแข็งพูดอ่ะ
้ ปลาขาวหัวแข็งไง นี่ออกได้ก็สอนเราดีกว่าไป สูตรค่ะ ปลาช่อนปลาดุกหายไปไหนเด้มันเจ้าอยากเห็นบ้างเมื่อคืนเนี่ยมันเจ้าถามหาอยู่น่ะ
หยัง
ปลาสะทงไง
ต้นต้นขึ้นลง
อืม นี่ อ่า โอ้ปลาดุกไปละโอ้ยยังยังก็ถึง
ใช่
โอ้ โอ้ปลาบูไง บูไง เอาไปใส่ อืม
นี่
ขายเป็นตะขายงานอันงามนี่เนี่ย
แข็งเขาหัวแข็ง
นี่ตั้งแต่ตัวสดๆ โอ้เก่ง เอาหัวแข็งเก่งเก่ง สาวเต้นล้ำตัวเนี่ย
เด็ดบ่ข้างหลังเด็ดบึ้ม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 
อืมขาวคุยขาวเก๋ไง จะเห็นป่างามๆหลาย หลายสนิท
อืม
อืม บ่อนบูบาบูบาเต็มสะ มีแต่ป่าพวกนี้
โอ้ไปยังเนาะ
มาซื้อปลาไปปิ้งพี่น้องมีแต่โตงามๆอย่างนี้ นี่ อืม
สุด
สูตร
ทางทางทางหนึ่ง
อืมตัวนี้เออนี่ดู
อืม ตักเอาเลยพี่น้องเขาจะฟูก่อน คืนมาเดี๋ยวนี้
ปลาสูตร นี่ไปมันจุบจุบนี่
ปลาสูตรมักเต้นหัวสักปลาตองต้น
บ่นี่นะอยู่หมองเก่านี่นะบูบูขึ้นนี่นะ
เก่งบ้าขนาดบ่มีน้ำมัน
โอ้ตัวนี้ยังตัวงาม
ตัวงามพี่น้อง
พี่
มามามา อืม สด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 อยากไปขายสั้นเดี๋ยวนี้นี่เนาะ อยากไปขายเดี๋ยวนี้นี่มันคือจันสอนมันไม่เคยเห็นแน่นอนปลาขาวหัวแข็งง่ายกระดอกกระเดือก กูน่ะหมูหนึ่ง โอ้ย อันนี้ก็ตื้นตื้น
เธอมัดไว้ยัง
อืม
เนี่ยเธอ
เฮ้ยปลาตองนี่นะ เหลือปะโอ้ย
ไอ้มองเท้าเธอนี่นะ
โอ้ย ปลาตองคือเก่งแท้ กระเดิดกับตัวนี้ไง นี่ตัวนี้
ตัดแต่ช่วงสองตัวแล้วต้น
โอ้แบบปลาสุดงมาไปกันนะเถอะ
นี่ตัวนึงอยู่นี่ อืม
โอ้หลายอยู่หลายอยู่ ดูดกันละมั้งไหมเนี่ย ปลาหายากอีกหนึ่งสนิทค่ะ
ปลาสะทง
ปลาสุผง
ขึ้นแล้วป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอเหยียบเหยียบนี่มันเกือบบุด ตัวนึง นี่มันเกือบบุดนะ
ปลาสูตร ขึ้นมาตั้งยันแต่ โอ้ย นั่นไง
โอ้ปากกาเงี้ยนี่นี่ เธอปากกาเงี้ยเนี่ยตัวนี้ไง
โอ้ กาไงค่ะ
พูดหนึ่งไกลไงครับ
ปลาสูตร
สูด
ปลาตองเก่งเก่งเด้อ นี่
ลงละ
เก่งหลาย
ลงละ
หมดละไป
นี่นะ
เบิ้งนี่ นี่ อืม หมดละไปปะเนี่ย
นี่
ปากกา
นี่มาตัวนึงนี่
นี่น่าเป็นป่าป่ะสิ
สอง
ตองค่ะ
สองทางนะครับ เราก็เปลี่ยนกัน
เอา เปลี่ยนกันค่ะ นี่ใกล้จะหมดแล้วล่ะเพราะว่าน้ำมันไปบ่หอดต้องได้ซอย เดี๋ยวหาเบื้องปลายกันนะค่ะเสริมกับจับได้เครื่องกะละมังเลยล่ะ หันว่ามิตรป่าขาวป่าสูตรพวกนี้เนาะค่ะ ไงล่ะพี่น้อง นี่ละปลาน้องง่ายๆโอ้เหลือปลาตองอีกเยอะ อุ้ยคือจังป่านี่ล่ะนี่ น่ะอีหลี อืม
อืมปลาดุก
ดูค่ะ อืมปากกามันเห็นสนละ กาคอยเนี่ยตาคอยไป อืมอืมนี่อย่างนี้ปะตองปะตอง
เออละห้อย
ค่ะ ฮะ โอ้ นี่จะใส่งามๆนี่
กาไง
นี่ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตรงนี้มันเลิกนะมันเป็นแอง
ตัวง่ายน้ำดีเนาะ
ง่ายตัวงาม คุณ อืมปะตองอีกแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้ นี่ เอ้าปะตองเก่งอีหลีเนี่ย โอ้ปะตองหลายอยู่พี่อะ นอนเอ็ดเลดอยู่พี่
กา
ปลาอย่างบุดิ โอ้ปะตองอีกสองตัว นี่หนึ่ง ตรงกันสอง สองตัวค่ะปะตอง ก็โม่ไม่ปะตอง อืมเอาเต้นไปเนี่ย เต้นเต้น ไปดูคอยเหยียบออกแล้ว
นี่มันต้มเรื่องเยอะนี่ เพื่อต้มอ่ะ
พี่น้องเหลือปลายังมาซ่อนด้วยเอ้ย กาปากกา โอ้สามตัวโอ้ยโอ้ยอืม อืม อืม เดี๋ยวนะ อืม กาแอกหลายอยู่ คุณพี่นะอ้าวมันจะเห็นสันป่าอยู่แต่ตัวนึง
พี่พี่
โอ้ยมีปลาดุกมีปลาดุกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ตัวหนึ่ง ดุกบ่เลียง
กา
กา
ปากกาเข่ากับร้อย
มา
เขียนไง
กาเก่งกับกา
เขียนไงค่ะ
เอาไหม
ปากกาตันมันเอ็ดเลยเพื่อน
นี่เอาบูบูเถอะ
ว้ายลุกลุก
นี่ว่ามันหมุนดีนี่ว่า
มามา เวลาหัวอยู่ทางใดปะเนี่ยเปลี่ยนทิศละ
ไปยังดู
ดู ดูค่ะ อืม
อืม
อืมอืมอืม อืม นี่เด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีหยังนี่
ดุกอืม
ปลาบูคุณน่ะ
เอียง
นี่แต่ปลาบู กอดอยู่นี่นี่น่ะกอดกันอยู่นี่ เดี๋ยว จบมือกัน ดูเขามันนี่ดิอืม
อืม
อืมไปเสร็จละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
อืม นี่ ปาดตองออกจากคุบ่เนี่ย
บ่มาไหม
มึงมาไม่อีกดิ ไม่บายอีก ปลาดุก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 ไปแล้ว นี่ปลาบุกก็
อืม อืมโอ้ บูครับ
ปลาบูอยู่ในตุ่มดีเนาะ โอ้ยโอ้ยนั่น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  นั่นนั่น
อืมถูกงาม เอออีกตัวหนึง
มันก็เต้นแหงอยู่ตัวนั้น
อยู่ข้างขวานะ
พี่น้อง
ครับ อืมปลาดุกครับ ดูครับ
ค่ะ เดี๋ยวว่าแม่นแบบนี้
สองตัววะเนี่ย
เสร็จละ ดีเทะ ว่ายอมนอน อืมไปเสร็จแล้วแบบ
พี่พี่ตัวนึง พี่พี่
นี่นี่ตัวนึง
พี่อยู่สวัก
อืม อืม
อืมดูครับ
ดูค่ะ อืมอืม อืม อืม เก่งเก่ง เอาไปทางไหนบ้างคนละโตและตัวเดียวกัน
ตัว คนละตัว คนละตัวนี่
จ้ะ
อืมอืม
นอนนอนนอน
อืมมันมาคนละตัวมา
หางมันก็
เหยียบเอาเหยียบเอาขึ้นเร็ว
พอได้อยู่เนาะ
อืม
คุณปลาดุกค่ะช่วงนี้ปลาดุกล้วนๆเลยกล้าตัวนั้นด้วย
ดูครับ อืม อืม อืมดูครับ อยู่นี่ก็มีอยู่นี่
เอาไปต้นพุ่นน่ะอีกเนาะลองนั่นพุ่นน่ะอีก
ลองนั่นยังไม่ได้เอาดิน่ะ
ยี่หลี
ดูอีก
อืมอุ้ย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 
นี่
อุ้ย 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 อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย นอนนอนนอน
เอาป่าฟุตบอลอยู่ดอกเพิ่นก็ได้ ดุกล้วนๆดุกล้วนๆนี่ครับ อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ตัวไหนวะล่วง
อยู่บงเท้า
นี่ป่ะ
นี่ตัวนึง
แต่
เอาละอยู่ตา ละ
มาแม่ มาแม่ ส่งให้ดู
เล่นได้ดีป่ะ
อืม อืม
อืมรุกครับ ไปมัน
อืมกันไว้เด้อ
มุดลงหัวตับต้องกี่ตัวมึง
เดี๋ยว หางหัวหัวกับหาง อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกละออกละ
หุ่นเก่งว่ะเฮ้ยว่ะ
นอนก่อนนอนก่อน ก่อนพี่น้อง อย่าเจอ
นี่ครับ
นี่ โอ้หัวทั้งเถิง หัวทั้งเถิง จับรูปทรงได้ขันหัวทั้งเถิง สิว่าสิทธิ์สันบ่
อย่าไปท่วง อืมดูครับ
เอาเอาเอา
นี่ครับงามงาม มาอีกเถอะ
โอ้สิได้ไปล่างนะปากกาตัวน่ะ
ตัวใหญ่ กล้าป่ะ
อืม
ครับ
คืองี้
ไปไปล้างปลากันไป เอาแล้ววะ มีแต่ไปดูล้วนพุ่น
ไหม
ใส่ถังไว้ใส่ถังไว้ มีแหงแก่เลยที
ต้องไปดิต้น
ดิ อย่ายอมไม่ยอม ไปไปล้างปลา
สองโตค่ะ ไม่ค่อยล่าง
โอ้ดูไอ้ต้น
ไอ้โย ไม่เห็นปลาดุกแน่อุ้ย อุ้ยเก่งไงเด้อเอาไม่เพาะแม่ ป่าพี่น้อง มีแห้งแน่มาได้ปลาดุกอยู่หันหน่อยนึง เก่งเก่งที่เท้าเนี่ย เก่งตั้งไหนวะ เก่งตั้งสาวเฉิมปะ เต้นเด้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 เต้เต้ออก อืมได้ลาบอยู่ คิดอยากลาบดิบดิที่กินลาบดิบลองบ้างอยู่เผ็ดเผ็ด ฮะเอาถ้วยมาให้นี่ ล่างเอานี่ไปแกงแล้วเนี่ย
มาเอาไปล่างนะป้า เอานี่นะเป็นเอาไปล่างไงนะ
เรียวโลดเดี๋ยวเบิดนึง ล่างปลาดุกก่อน
ล่างเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ
อืม
อืม นี่ค่ะพี่น้องปลาดุกกันได้ปลาดุกกับปลาบูค่ะนี่นี่ปลาสูตรกับปลากาสิไปแกงเนาะ
หอยก็ได้ปลาคอ
เราปลาให้มันสดอยู่ยำเต็ม
ค่ะนี่ละรอบนี้กะได้ปลากะละมังหนึ่งอยู่เนาะปลาบูกับปลาดุกค่ะนี่ปลาคอพระไรเลยนะคะปลาคอมีเท่าเท่าทอรอบแรกนั่นละแล้วเขาก็ได้ปลาปากไงเนาะเสียค่ะนี่ มีหลายคูอยู่ นี่ปลาปากไงปลาปากไงซีโตอยู่ที่เห็นเนาะนอกนั้นก็เป็นปลาเสียงามงามเนี่ยพี่น้องปลาขาวหัวแกงก็แยกไว้จังเสียค่ะเป็นกิโลเป็นกิโลพอเพิ่นเนี่ยโอ้ ดูเนาะแต่สอนว่าพี่น้องผู้ดาปลาน่ะ ปลาธรรมชาติแต่ว่าไงขนาดนี้ก็ถือว่าสุดๆอยู่เด้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ